พลเอกประวิตรเปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีทุกวันโดยไม่กังวลไม่ว่าผลศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไรก็รับได้พร้อมยังดีใจถ้าหากพลเอกประยุทธ์ได้ไปต่อขณะเดียวกันนะคะก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้จะมีม็อบออกมาเคลื่อนไหวค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งที่ห้าซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เหมือนเดิมซึ่งวันนี้มีประเด็นการเมืองที่หลายฝ่ายกำลังจับตาดูโดยเฉพาะกระแสข่าวที่จะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นตามไทม์ไลน์ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประกาศไว้รวมไปถึงกระแสข่าวการรัฐประหารที่พลเอกประวิตรไม่ยอมพูดในช่วงเช้าก่อนที่ภายหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าการเลือกตั้งก็เป็นไปตามปกติทุกอย่างไปเอาที่ไหนมาว่าจะมี
ก็ผ่านไปด้วยดีทุกอย่างปกตินะ ไม่มีเลือกตั้งเลือกตั้งก็ปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่มีไปเอาที่ไหนมาว่าจะไป
ส่วนการเตรียมความพร้อมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ขณะนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาสถานการณ์ปกติทุกอย่างปกติดีพร้อมยังเปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ทุกวันและไม่กังวลในทุกเรื่องไม่ว่าผลจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรก็รับได้ไม่มีอะไรและหากศาลวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อได้ตนเองก็ดีใจ
ไหมเขาทำมาห้าร้อยปีแล้ว
ครับ ครับ ครับท่านครับพลพลพลเอกประยุทธ์กลับมาท่านดีใจไหมครับถ้าท่านพลเอกประยุทธ์กลับมาท่านจะดีใจไหมครับ
ดีใจผมดีใจแล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้กล่าวถึงกระแสข่าวแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยจากกรณีการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.จังหวัดร้อยเอ็ดว่าจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ใช่จังหวัดเป้าหมายหลักโดยพรรคภูมิใจไทยจะส่งผู้สมัครสสเพียงแค่เขตเดียวเท่านั้นทั้งนี้จะรู้ว่าแลนด์สไลด์หรือตอกเสาเข็มคือวันเลือกตั้งส่วนพรรคเพื่อไทยพยายามจะชูกระแสแลนด์สไลด์จะลามไปถึงจังหวัดในส่วนของภาคอีสานใต้หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทุกคนเวลาลงพื้นที่ก็พยายามทำให้มีกำลังใจต่อผู้สมัครเรื่องธรรมดาและเป็นกติกาที่ยอมรับได้เมื่อพรรคภูมิใจไทยลงพื้นที่ก็เฮกันเป็นแถวถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญคือการคัดเลือกผู้สมัครที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชนให้มากที่สุด